ห้าม
มาอีกแล้วมาแล้ว มาอีกแล้ว กากบาทมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตั้งชื่อว่า กากบาท อันตราย
<laughs> กากบาทอีกแล้ว
หาเรื่องบอล คนเขานิยมโอ้เขาภาคหลายๆท่านก็ภาคภูมิใจนะว่าโอ้ถ้ากลางฝ่ามือเนี่ยครับมีกากบาทนะฮะ
กากบาทมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวอะไรเลยเศรษฐีก็มี
ครับ ครับเออ
ยาจกก็มี
ครับ ครับซึ่งเราก็พยายามยืนยันนะฮะเราเอาจากนี่นะครับเอาทั้ง หลายๆมือ
อาจารย์พัชนีทำไมไม่มีกากบาทมั่งวะ
เออ เออ
<laughs>
หลากหลายฝ่ามือนะฮะ
ชีวิตฝากไว้กับกากบาท
เออกากบาทมีเพียบเลยนะฮะ
เครื่องหมายบนฝ่ามือ
เออ
ถ้ามี
เออ
คนที่มีเครื่องหมายโชคดีบนฝ่ามือ
ครับ
บางทีมีตลอดชีวิต
ครับ
แม่ยังไม่รวยเลย
เออ
เพราะว่ามีแต่เครื่องหมายโชคดีแต่ไม่มีสมอง
เออ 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 นะ อ้าวแต่
<laughs> อ่าโอเคอืม
หลายๆท่านนะฮะ ก็บางทีน้อยใจน้อยใจตัวเองไม่มีกากบาท
ทำไม อ๋อไม่ต้องไปน้อยใจอาจารย์พัชนีก็ไม่มีค่ะ นะคะอาจารย์พัชนีก็ไม่มี
แต่วันนี้นะฮะ
ค่ะมีไม่มีไม่สำคัญ
ผมจะบอกว่าไม่ต้องน้อยใจ
แต่ว่ามีการวางแผนอืม
ครับ วางแผนวางแผนดีดีดีกว่ากากบาทเยอะนะฮะ
ค่ะ
แต่สำหรับท่านนี้นะฮะ มีกากบาทแล้วซวย ไม่ค่อยดี
<laughs>
กากบาทไม่ใช่ว่าดีตลอดนะฮะ
ค่ะ
มีจุดมีน้อยจุดด้วยซ้ำที่ว่าไปอยู่เนินแล้วจะดีนะฮะ
ค่ะไปไปดูที่เนินนะคะไปดูที่เนิน
ส่วนมากจะไม่ค่อยดี ถ้าเนินพฤหัสเนี่ย work แน่นะฮะอย่างที่เราบอกไปบ่อยๆแต่ณเนินนี้นะฮะคุณผู้หญิงเนี่ยโอ้โห
อืม
ซึมเลยนะฮะ คุณผู้ชายก็หงอยเลยนะฮะถ้ามีกากบาทตรงนี้นะเอ้า
ค่ะ อืม
เป็นยังไงครับกากบาทที่เนินอะไรฮะที่รู้สึกว่าเป็นควรจะอันตรายอย่างยิ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็หยิบหยิบมาเป็นอุทาหรณ์นะฮะ
นะคะ คนนี้เนี่ยนะคะไม่พูดเรื่องเงิน
อ่า
นะคะเพราะเรื่องเงินคนนี้รวยมากอยู่แล้ว
อืม
นะคะเห็นไหมฮะฉลาดการวางแผนเยี่ยม
โอ้โหเนี่ยเส้น
นะคะเครื่องหมายวิกตอรี่เกิดเยอะแยะมากมายมีชื่อเสียงในวงสังคมมาเป๊ะ
อืม
คนนี้เรื่องความร่ำรวยเรื่องงานประสบความสำเร็จไม่ห่วงค่ะ
อืม จังหวะมาตลอด
จังหวะมีตลอดแต่ข้อเสีย
อืม
นะคะข้อเสียก็คือมี
นี่ไง กาก
กากบาทเต็มไปหมด
เอาไว้
เห็นไหมคะตั้งหลายดวง
ตรงไหนครับ
นะคะนี่ค่ะหมายเลขหนึ่ง
อืม
มีปัญหาที่มดลูกมีกากบาทที่อังคารต่ำ
อ้าว เนินอังคารต่ำนี่เอง
นะคะระวังซีสต์เนื้องอกมะเร็ง
อืม อุ้ย
จุดแรกจุดที่หนึ่งนะ
ครับ
จุดที่สอง การมีบุตรยาก
เออ
นะคะอย่างดารา
เออ
นะคะดาราคนหนึ่งที่พิธีกรที่สวยตลอดกาลสาวพันปีผมม้า
ผมม้า อ่า
นะคะคนนี้นิสัยดีมาก
ครับ
ก็มีแบบคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ
อ๋อ
อันนี้ เห็นไหมฮะ
อืม
ระวังปัญหาระบบของสตรีมีบุตรยาก
ครับ
คนที่มีบุตรยากดูนะ
อืม
คนนี้เรื่องเงินพี่ไม่ได้พูดว่าเขาจนนะ
อืม
คนนี้รวยอยู่แล้ว
ครับ
นะคะทำงานประสบความสำเร็จ
อืม
นะแต่งานยุ่งมาก
อืม
คนเราพูดถึงคนที่มีบุตรยาก
ครับ
หนึ่ง นะคะ
มีกากบาท
กากบาทที่อังคารต่ำ
อืม
นะเนินเราจะแบ่งตรงนี้เห็นไหม วงเส้นชีวิตตรงนี้อังคารต่ำตอนนี้เนินศุกร์เห็นไหมฮะมีกากบาท
ครับ ครับ อืมนี่นะฮะ
หลายดวง
อยากได้นะกากบาทเอาไป
อ่าเห็นไหมฮะ
<laughs> สวยเลย
อังคารต่ำเป็นจุดหนึ่งของการมีบุตรยากจุดที่สอง
เออ เออ
เส้นบุตรเบลอขาดตอนเห็นไหมฮะเป็นไข่ปลา
นี่นี่ เออเส้นบุตรเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แหละฮะ
จุด อ่าตรงนี้ด้วยแล้วก็เส้นที่สาม
เออ
เห็นไหมฮะกากบาทเนี่ย
อ้าว
ที่บริเวณเนินพุธ
อ้าว
หรือตรงนี้ก็ได้นะคะเนินอาทิตย์ปลายจะเข้าเนินพุธ
เออ อ่า
สามจุดแค่นี้ก็โอเคแล้วแต่แค่นั้นยังไม่พอ
ครับ
จุดที่สี่งานยุ่งมาก
อืม
ยิ่งประสบความสำเร็จเห็นไหมฮะอยู่ไม่ติดเลย
ครับครับ
เห็นไหมฮะ
เออ
แล้วก็ ถ้าถามว่ามีปัญหาครอบครัวไหมไม่มี
อืม
ได้สามีดีค่ะเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์
โอ้โห อ่า
ลูกคุณหนูเลยอ่ะนะคะได้รับเลี้ยงดูมาด้วยดี
ครับ
มรดกอะไรทุกอย่างเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานประสบความสำเร็จงานยุ่งมากเงินเข้าเยอะมามองตัวนี้โอ้โหทำงานหลายอย่างมีชื่อเสียงเรื่องเงินเรื่องทองไม่มีปัญหาแต่งานเยอะ
ครับ ครับ อืม อืม
เสียอย่างเดียวทำไปให้ใคร
อืม
ยิ่งอายุมากยิ่งรวย
อืม
เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ victory ขึ้นจนนับไม่ถ้วน
อืม
victory ก็คือตัว V ตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ
อืม
เห็นไหมคุณเก่งเห็นไหมนับไม่ถ้วน
ครับทำไปให้ใคร
เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย
อืม
นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่เห็นไหมสามเหลี่ยมตรงเนี้ย
อืม
พอเต้นขึ้นไปปุ๊บตัดตัดตัดเป็นสามเหลี่ยมเต็มไปหมด
อืม คือเรียกว่าจังหวะรวยนี่เขาเพียบเลย
ฉลาดฉลาดคนนี้ไม่มีวันจนผู้สนับสนุนพร้อม
อืม อืมแต่มีคำถามคำถามหนึ่งที่พี่พิธีถามเนี่ยทำไปให้ใครเพราะว่าบุตรนี่
ถามเขา
บุตรเนี่ยจะยากใช่ไหมฮะ
พี่ถามทำไปให้ใครเขาตอบพี่ว่าไง
เออเออทำไม
เหมือนอาจารย์นั่นแหละ
นี่ไงที่ผมจะพูด เออ
เขาบอกหนูก็เหมือนอาจารย์นั่นแหละ
เออนะ
หนูถามอาจารย์ได้ไหม
เออ ได้ได้ผม
บอกยังจะมาย้อน
ไม่ ไอไอผมผมนึกอีกทีนิดหนึ่งนะ
อ่า อ่า
มันอาจจะเป็น
เขาเป็นลูกค้าเก่า
มันอาจจะเป็นเรื่อง บุญบุญที่แบบแทนที่ที่ทำให้เราแบบไม่แค่เห็นแก่ตัวไง
อืม
มีมีเงินแล้วใช่ไหมฮะเอาไปเผื่อแผ่อ่าอย่างพี่พัชนีก็ ท่านสุนัขทั้งหลายแหล่ใช่ไหมฮะก็ไปเผื่อแผ่ได้แล้วก็
อืมอืม
มีคนยากจนอีกเพียบเลยในประเทศนะฮะ
อืม
เออเราก็ช่วยดิ ไม่ต้องช่วยเฉพาะที่ลูกเราบางทีจะยิ่งทำให้เราเผื่อแผ่คนอื่นได้มากขึ้น
แต่ถ้าเผื่อแผ่คนอื่นเนี่ยนะคะ
เออ ครับ
พี่จะชี้ทางแต่ถ้าเงินไปแจกเท่าไหร่ก็ไม่พอ
อืม อย่าไปแจกอย่าไปแจกไม่ได้
อ่าไม่ไม่แจกด้วยเงินอืม
ก็นี่นะฮะที่เราขึ้นต้นด้วยกากบาทตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ขึ้นต้นนี่เหมือนกับว่าผมมาแบบต่อว่าหรือว่าอะไรอย่างนี้ว่าไอ้ไอ้เครื่องหมายนี้นะฮะเครื่องหมายกากบาทแต่จริงๆแล้วถ้าเรามานึกอีกทีนิดหนึ่งนะฮะ
อืม อืม
โอเคเรามีบุตรยากเนี่ยแต่จริงๆแล้วอาจจะมองอีกมุมหนึ่งก็เป็นการสร้างบารมีเผื่อแผ่
อืม
ใช่ไหมฮะเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้อย่างเต็มที่ก็เกิดการสร้างบุญอีกแบบหนึ่งนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
เออ
คือบางที มีบุตรยากเพราะว่าบางทีเรางานยุ่งไปอะไรอย่างเงี้ยเราปรึกษาแพทย์ถ้าไม่มีจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ใช่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเร็วก็ได้นะ
อ่า
มันอาจจะถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่เออ ทำให้เราแบบ
ไม่มีภาระ
เออจริงๆแล้วมีลูกเด็กบางทีก็
อ่าไม่มีภาระ
บางทีก็เหนื่อยมากนะฮะ
อืม
มีเรียกว่า คือความรักของพ่อกับแม่นี่นะฮะ
ค่ะ
ต่อให้ลูกดียังไง
อืมอืม
บางที ลูกแบบว่าเขาเรียกอะไร รวยก็รวยดีก็ดี แต่บางทีปุ๊บไม่โทรมาบางทีก็เป็นห่วงแล้วนะ
ใช่ใช่นะคะ
เนี่ยคือภาระนะฮะเพราะฉะนั้นบางทีไอ้กากบาทนี่อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้
อ่าใช่ กากบาทที่เนินอังคารต่ำ
เออนะฮะ
นะคะ ที่ไม่ดีที่เนินอังคารต่ำกับที่
เออ
บริเวณใต้เนินอาทิตย์ค่อนไปทางเนินพุธนะคะก็โอเคนะคะจริงๆเนี่ย
ครับ
คนไม่มีบุตรเนี่ยก็ดีนะเรามีเงินเราก็สร้างบุญสร้างกุศลไปนะคะ
ใช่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  แล้วแล้วเมื่อกี้ฟังเรื่องที่พี่พี่พัชนีเล่านะฮะทำให้นึกได้อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับศาสตร์ทางวิชาทางลายมือ
ค่ะ อืมอืม
เส้นต่างๆไม่ว่ามันจะมีบอกอาจจะเป็นบอกเรื่องไม่ดีนะฮะ
อืม
แต่หัวใจหลักที่สำคัญมากอย่าง
อืมอืม
มากอย่างยิ่งยวดเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
คือปฏิกิริยาของเราที่มีต่อเส้นตรงนั้น
อืม ใช่เส้นไม่ดีอะไรนะลืมไปแล้วเส้นไม่ดียังไง
อ่า อย่างเช่นไอ้กากบาทนี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือมองเฮ้ยมันมัน มันทำให้มีมีบุตรยาก
อ่าไม่
แต่ถ้าเรามีว่าเฮ้ยเราจะได้แผ่บุญปล่อยได้สร้างนู้นสร้างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ถ้าเผื่อมีนะคะหลายๆจุดตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
คุณก็ลองพิสูจน์ดูก็แล้วกันแต่ถ้าสุดความสามารถแล้วไม่มีก็ต้องทำใจ
ใช่ไหม เออบางทีไม่ต้องทำใจกลายเป็นเรื่องดีกลายเป็นเรื่องดีก็ไม่ต้องไม่ต้องมีบุตรก็ดีกว่า
อ่า อ่าไม่มีบุตรเราก็มุ่งไปทางบุญกุศลค่ะ
ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
ก็ดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุด
อ่าใช่ไหมใช่ใช่
อ่าก็โอเค
สำคัญคือปฏิกิริยาที่เรามีต่อต่อต่อเส้นนี่แหละ
อ่าไม่ต้องไปเครียด
เหมือนเหมือนอย่างพี่พัชนีอ่ะ
อืม
โอเคโอ้เส้นมีพี่พัชนีเป็นคนที่มีอุปสรรคเยอะใช่ไหมฮะ
โอ้เยอะมาก
แต่ถ้ามองอีกแบบหนึ่งนะเฮ้ย
อืม
ทุกครั้งที่พี่พัชนีผ่านอุปสรรคได้นี่
อืม
พี่จะแข็งแกร่งขึ้น
เอามาทำให้เราเก่งขึ้นนะอืม
นะฮะ ใช่เก่งขึ้นด้วยแข็งแกร่งขึ้นด้วยและความรู้ อะไรนะภูมิปัญญาทรัพยากรพวกนี้
อืม
ใช่ไหมฮะ ก็เอามาช่วยเหลือคนอื่นได้อีก
ใช่ใช่ใช่ นะไม่มีปัญหาไม่มีอะไรไม่มีอุปสรรคหรืออะไรไม่มีปัญหาปัญญาไม่เกิด
ใช่ไหม เออ ใช่ถ้ามองอีกแบบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ อืมแต่ปัญญาพี่เกิดเยอะเพราะปัญหามันเยอะ
เอออุป เพราะฉะนั้นชาติหน้า
อืม
ขอขอเพิ่มอีกใช่ไหม
อ๋อไม่เพิ่มชาติหน้าไม่ขอเกิดค่ะ <laughs> ถ้ามีบุญพอนะไม่ต้องเกิดเลย
ขอเป็นตัวบีเยอะๆสิ
เออไม่เอาแล้ว
เออ
ไม่เกิดอะดี
มันยังไงก็ต้องเกิดพี่พัชนี
<laughs> เออก็นั่นนะสิอืม
คนเรานี่นะไม่เกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดเป็น นู่นแหละไม่รู้อยู่โลกไหน
ใช่คนเราไม่แน่อ่ามันมีเรื่องอะไรนู่นทำทำไมไม้ไส้เดือนกิ้งกือเนี่ยมันก็มีดวงวิญญาณเหมือนกันฉะนั้นก็อยู่ในบุญในกุศลนะอืมอืมอืม
มันมีตั้งหลายโลกอ่ะไม่รู้ ได้ไหม เออ เออนะมันยังไงก็ต้องเกิดหรอกผมว่า
อืม
มันเป็นวัฏจักรวัฏจักรแต่นะผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะนะเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่ อย่าลืมนะคะหลังความตายไม่ใช้เงินนะคะใช้บุญ
อืม
ถูกไหมมีบุญไหม บุญน่ะมีไหม
อืมอืมอืม
โอเค
อันนี้สำคัญสำคัญสำคัญนะฮะ
นะคะอากาจบเรื่องกากบาทที่เนินอังคารต่ำ
ครับ ครับ
นะคะอ่ะ
ครับ
โอเค และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ครับ
สวัสดีขอให้โชคดีนะคะบุญไม่มีขาย นะคะหาได้ด้วยตัวเราเองค่ะ
อืม
บุญไม่ต้องใช้เงินนะคะใช้จิต
อืม
นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ